หงแดงแรงฤทธิ์ถล่มลีดส์ยูไนเต็ดยับเยินที่แอนฟิลด์ 6-0
The away game, if I'm right, where he had a similar situation, but he only
หน้าที่ของเรา เนี่ย มีเรื่อง เดียว นั่นก็คือชนะไว้
set it up, passed the ball to Trent, and then Mo could finish it off.
ก่อน ผมไม่ สนใจแมนเช สเตอร์ซิตี้
This time he was in that spot. So.
ติดตามไฮไลท์และบทสัมภาษณ์ได้ที่นี่จ้า BeeLamsingTV นำเสนอโดย New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก นำท่านผู้ชมครับมาที่สนามแอนฟิลด์เกมนัดตกค้างลิเวอร์พูลเจอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดแล้วเปิดขึ้นมา 15 นาที จุดโทษครับแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเปิดไปติดแขนของสจวตเดลาส ก็ ตัวก็ไม่เถียงนะครับลูกนี้มอบตัวโอ้โห แม่เจอคราวนี้เต็มเป่าเจอคราวนี้เต็มใบเลยครับแล้วก็ได้เป็นจุดโทษครับของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ซาลาซัดลูกนี้เรียบครับเสียบตะข่าย ลิเวอร์พูลขึ้นนำนะครับ1-0ครับ15 นาทีผ่าน ได้ประตูที่ต้องการอย่างรวดเร็วแล้วมาแล้วครับ The Adventure โชเอลมาทิปครับเจนยานทิปทะลุมาแล้วปาดลูกนี้ตุงตะข่าย 2-0 ครับนาทีที่ 30 โชเอลมาติป แม่ขึ้นมาในโชว์พลิ้วเลยครับสำหรับมาติป ปาดแวบลูกนี้เสียบตะข่ายเข้าไป พอดิบพอดีเป๊ะเลยครับการจ่ายลูกนี้ของซาร่า ซาร่าให้อีกแล้วครับทะลุขึ้นมามาเน่มาเน่ลูกเดียวมาเน่โดนกระแทกจากด้านหลัง จุดโทษอีกครั้งนะครับลูกเอลิง ไมเคิลลิเวอร์ชี้ไปไม่มี อะไรจะเถียงนะครับโอ้โหลูกเอลิงลูกนี้ ซาร่าลุ้นประตูที่2ของตัวเองครับแล้วก็ประตูที่3ของลิเวอร์พูล 3-0 ครับ ยิงลูกนี้เด็ดขาดเหลือเกิน มุมเดิมเลยครับลูกเมื่อสักครู่เนี่ยนาทีที่35และจากนั้นโอ้โหฟาบินโญ่ <laughs> มีหมูหกเหมือนกันครับลูกนี้กระเด้งมาเข้าทางเลยโอ้โหแต่เปิดหน้าเท้ามากเกินไปครับฟาบินโญ่ ครึ่งหลังมาครับแม่องอาจวิ่งไล่อยู่เฮนเดอร์สันไปดักเอาไว้ครับบอลอยู่ที่ซาร่าซาร่าตวัดย้อนมาครับเฮนเดอร์สันแปมามาเน่ เข้าประตูไปครับ นาทีที่ 80 ดูอีกทีครับ พอดีเลยครับจังหวะนี้ ซาดิโอมาเน่เลี้ยงตัวได้ดีเฮนเดอร์สันจ่ายพอดิบพอดีเลยครับ4ไปแล้ว เท่านั้นยังไม่พอลิเวอร์พูลยังลุยต่อครับชี้อยู่ครับดีบ็อกโอริกี้วิ่งเข้าไปมั่วๆครับลูกกระเด้งมาหามาเน่ตุงตะข่ายโอ้โหนาทีที่ 90 พอดี ดีบ็อกโอริกี้บอกไม่ได้ทำอะไรเลยครับไม่ต้องมาชมกู ขออภัยที่ต้องพูดแบบนี้ครับ มันจะได้เขาเรียกว่าพอดีกับท้องเรื่องมันมาเข้าทางของเดชพอดีครับแล้วก็เดชยิงเข้าไป นาทีที่ 90 บวก 3 ครับมาอีกลูกหนึ่งครับจากเฟอร์จิลฟันได หมดเวลาครับลิเวอร์พูลยำลีดส์ครับ6-0 ไล่หลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เหลือ 3 คะแนน หลังเกมในนัดนี้นะครับโอ้โหสถิติเพียบเลยครับลิเวอร์พูลที่ยำลีดส์ครึ่งโหลเนี่ย ทำแต้มตามหลังแมนซิตี้จาก 14 นะครับตอนนี้เหลือ 3 คะแนนแล้วเตะเท่ากันแล้วด้วยนะครับสกอร์ 6-0 เนี่ยได้มาจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับซาดิโอมาเน่คนละ 2 เม็ดนะครับแล้วก็2เซนเตอร์แบ็กเฟอร์จิลฟันไดกับโชเอลมาติปคนละ 1 ลูกที่สำคัญก็คือเป็นครั้งที่ 5 ครับที่ทีมเนี่ยยิงได้ครึ่งละ 3 ประตูทั้ง 2 ครึ่งนะครับ มันเกิดขึ้นในยุคของเยอร์เกนคล็อปถึง 3 ครั้งด้วยกันแล้วคู่เซนเตอร์ยิงพร้อมกันเนี่ยกลางตำราออกมาดูแล้วเนี่ยปี 2016 คือครั้งล่าสุดนะครับในเกมที่ลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซ คล็อปบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้นะครับนั่นก็คือชนะในเกมนะครับแล้วก็ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ไล่ล่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกับที่หลายคนเข้าใจครับแต่ตอนนี้ทีมเนี่ยทำ หน้าที่นั่นก็คือ
Gaps with that and all these kind of things.
เก็บ 3 คะแนนให้ได้ในทุกนัด
It was absolutely insane. And yeah, the two center halves, <laughs> not the same goals you would expect a center half goal.
หน้าที่ของพวกเรานะครับก็คือชนะใน เกมที่มีเท่านั้นเองนะครับ
It's a set piece. Obviously, Joel.
คล็อปก็บอกว่า
So it was,
ด้วยความสัตย์จริงเลยนะครับ
I think it was the
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโปรแกรมต่อ ไปเนี่ย
away game, if I'm right, where he had a similar situation, but he only
ของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ <laughs> พวก เขาจะเจอใครนะ
set it up, passed the ball to Trent, and then Mo could finish it off.
แต่เขาจะ แข่งเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวครับว่า
This time he was in that spot. So, how I said, in the end, top game, top for the people,
เรา จะต้องเจอใครมากกว่านั่นคือ พันธกิจหลักของเราและนี่คือ
obviously really in a really good shape, and
งานหลัก ของเรานั่นก็คือชนะ
yeah, wonderful night at Anfield.
Are you quite happy to see Joe Matip strolling forward like that and
งานของเราไว้ก่อน ครับ และในฤดูกาลนี้น่าสนใจครับเชลมาติปกลายเป็นนักฟุตบอลคนที่ 19 ของสโมสรในฤดูกาลนี้ครับที่ทำประตูได้นี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติการของสโมสรเลยครับยิงได้ถึง 19 คนไปแล้วนะครับถ้านับเฉพาะพรีเมียร์ลีกนั้นจะมีถึง 17 คนที่ทำประตูได้ก็เป็นสถิติใหม่ของสโมสรเช่นเดียวกันครับและนี่นะครับก็คือเรื่องของฟุตบอลที่นี่นะครับสถิตินำหน้าดราม่าตามหลังในทิศนะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับที่ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ฮัชชาไปแล้วสุขภาพดีนะจ๊ะที่รัก ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID